สัญญาแห่งรักและบุญคุณ เรื่องราวของชายหนุ่มที่ถูกชะตากำหนดให้เดินบนเส้นทางแห่งความกตัญญูและความรักที่ไม่มีขอบเขต บทที่1ฉันชื่อภพ ฉันเติบโตมาในโลกที่ไม่เคยโอบกอดฉัน ด้วยความอบอุ่นพ่อแม่จากไปตั้งแต่ฉันยังจำความไม่ได้ชีวิตของฉัน จึงเป็นเพียงการเดินทางที่ไม่มีจุดหมายฉัน ใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนใช้สองมือคุ้ยหาเศษอาหารในกองขยะ และใช้ดวงตาสอดส่องหาความหวังที่ไม่เคยมาถึง แต่แล้ววันหนึ่งฉันก็ได้พบเธอ คุณมาลีหญิงชราผู้เป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังใหญ่ในเมืองกรุงท่ามกลางผู้คนที่เมินเฉยเธอเป็นเพียงคนเดียวที่ยื่นมือเข้ามาหาฉันเธอไม่ได้ให้เพียงอาหารหรือน้ำดื่มแต่เธอให้ฉันได้มีศักดิ์ศรีให้ฉันรู้ว่าฉันยังมีค่าพอที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ฉันสัญญากับตัวเองเสมอว่าฉันจะตอบแทนเธอไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตาม และแล้วโชคชะตาก็ทดสอบคำสัญญาของฉัน บทที่2ข้อเสนอที่เปลี่ยนแปลงชีวิต วันหนึ่งฉันได้รับข้อเสนอที่ฉันไม่เคยคาดคิด ฉันต้องแต่งงานกับเธอ มันไม่ใช่เพราะความรักในรูปแบบที่คนทั่วไปเข้าใจมันไม่ใช่ความปรารถนาในร่างกาย หรือความหลงใหลในวัยหนุ่มสาวมันเป็นข้อเสนอที่มาพร้อมกับน้ำหนักของคำว่าบุญคุณ และความกตัญญู ฉันรู้ดีว่าหลังจากวันนี้ไปฉันจะไม่ใช่แค่เด็กหนุ่มข้างถนนที่เธอเคยช่วยอีกต่อไปฉันจะกลายเป็นสามีของเธอจะกลายเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างเธอในช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต ฉันตกลงโดยไม่ลังเล บทที่3ชีวิตคู่ที่ไม่มีใครเข้าใจ หลังจากวันที่ฉันแต่งงานกับคุณมาลีทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวฉันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฉันเคยเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่มีแม้แต่ที่ซุกหัวนอนแต่วันนี้ฉันตื่นขึ้นมาในคฤหาสน์หรูหราว้างใหญ่เตียงของฉันเป็นเตียงขนาดคิงไซส์ที่ปูด้วยผ้าลินินเนื้อนุ่มผ้าม่านสีครีมพลิ้วไหวไปตามสายลมที่พัดผ่านจากหน้าต่างบานใหญ่ทุกสิ่งรอบตัวฉันล้วนสะท้อนถึงความมั่งคั่งที่ฉันไม่เคยสัมผัส แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมากกว่าสิ่งใดคือสายตาของผู้คนที่มองฉัน ฉันรู้ว่าทุกคนสงสัยฉันรู้ว่าพวกเขาพูดถึงฉันลับหลัง เขาเป็นใครกัน แค่เด็กหนุ่มข้างถนนทำไมถึงได้แต่งงานกับเศรษฐีนี เขาแต่งงานเพราะเงินละสิ คิดจะเป็นเจ้าของสมบัติของคุณมาลีแน่ๆ ฉันเคยคิดว่าเมื่อฉันแต่งงานกับเธอแล้ว ฉันจะได้รับการยอมรับแต่เปล่า เลยมันกลับทำให้ฉันถูกจับตามองและโดนตั้งคำถามมากกว่าที่เคย เสียงซุบซิบที่กัดกินหัวใจ ฉันได้ยินเสียงกระซิบกระซาบเสมอไม่ว่าจะเดินผ่านคนใช้ในบ้านหรือแม้แต่แขกที่มาเยี่ยมเยียน เธอคิดว่าเขารักคุณมาลีจริงๆเหรอ ก็แค่เด็กหนุ่มหน้าใส มันเห็นแก่เงินเท่านั้นแหละ คุณมาลีเองก็คงเหงานึกว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะมาเติมเต็มหัวใจได้ แต่ในที่สุดมันก็เป็นแค่ละครตบตา คำพูดเหล่านั้นเหมือนหนามที่ค่อยๆแทงลึกเข้าไปในจิตใจของฉันทุกครั้งที่ได้ยิน มันฉันพยายามบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรฉันพยายามทำเป็นไม่สนใจแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันส่งผลกับฉัน ฉันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่านี่ฉันเลือกทางที่ถูกต้องแล้วหรือไม่ ฉันมาถูกที่แล้วจริงหรือ ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้แต่งงานเพื่อเงินแต่ฉันจะทำให้คนอื่นเชื่อได้อย่างไร ระยะห่างระหว่างเรา แม้ฉันจะใช้ชีวิตอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ฉันกลับรู้สึกว่าฉันยังเป็นคนนอกอยู่เสมอ คุณมาลีไม่ได้กดดันฉันเธอไม่เคยขอให้ฉันทำหน้าที่สามีในแบบที่คู่รักทั่วไปทำเธอเพียงต้องการให้ฉันอยู่เคียงข้างเธอดูแลเธอในช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต แต่นั่นเองที่ทำให้เกิดปัญหา เพราะฉันไม่รู้ว่าฉันควรปฏิบัติตัวกับเธออย่างไร ฉันควรวางตัวในฐานะสามีหรือลูกชายกันแน่ เธอเป็นผู้มีพระคุณของฉัน ฉันเคารพเธอเหมือนแม่แต่คนรอบตัวกลับต้องการให้ฉันทำตัวเหมือนสามีฉัน รู้สึกว่ามันผิดที่ผิดทางฉันรู้สึกอึดอัด บางคืนฉันนั่งมองเธอเงียบๆขณะเธอนั่งอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่นแสงไฟสลัวๆทำให้เธอดูอ่อนโยนและสงบเธอเป็นผู้หญิงที่สง่างามฉลาดและแข็งแกร่ง เธอผ่านอะไรมามากมายในชีวิต และฉันก็สงสัยว่าเธอคิดอะไรอยู่กันแน่ เธอคิดกับฉันอย่างไร เธอแต่งงานกับฉันเพราะต้องการคนดูแลหรือมีเหตุผลอื่นที่เธอไม่เคยพูดออกมา ความหวาดระแวงและคำถามที่ไม่มีคำตอบ มีหลายครั้งที่ฉันจับได้ว่าคนในบ้านมองฉันด้วยสายตาที่แปลกไป มีบางครั้งที่ฉันได้ยินเสียงคนใช้ซุบซิบกันเบา ฮ่าฮ่า นายภพคงกำลังรอวันคุณมาลีตายอยู่สินะ ฉันได้ยินว่าเขากำลังหาทางยึดมรดกด้วยนะ ฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเองนี่คือสิ่งที่คนพวกนั้นคิดเกี่ยวกับฉันอย่างนั้นหรือ ฉันเคยเป็นเด็กข้างถนนที่ไม่มีอะไรเลยฉันไม่เคยต้องการสมบัติฉันเพียงต้องการตอบแทนบุญคุณแต่ดูเหมือนว่าโลกใบนี้ จะไม่มีพื้นที่ให้กับความกตัญญูที่บริสุทธิ์อีกต่อไป วันหนึ่งฉันเดินเข้าไปในห้องของคุณมาลีเพื่อนำชามซุปมาให้เธอแต่ฉันกลับพบว่าเธอนั่งนิ่งอยู่หน้าต่างแสงแดดยามบ่ายทอดลงมาบนใบหน้าของเธอเธอดูอ่อนล้ากว่าปกติฉันรู้ว่าเธอได้ยินเสียงซุบซิบของคนรอบข้างเช่นกัน เธอไม่ได้พูดอะไรและฉันเองก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกไป แต่ในใจของฉันเต็มไปด้วยคำถาม ป้าคิดอะไรอยู่ ป้าเชื่อใจผมจริงๆไหม วันที่ความไว้ใจถูกทดสอบ วันหนึ่งมีข่าวลือแพร่สะพัดออกไปว่าฉันกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมของคุณมาลีเพื่อให้ฉันได้รับมรดกทั้งหมด มันเป็นเรื่องโกหกโดยสิ้นเชิง แต่ใครจะเชื่อฉัน ข่าวลือแพร่ไปเร็วกว่าไฟลามทุ่งฉันกลายเป็นผู้ต้องสงสัยโดยอัตโนมัติ คนใช้เริ่มหลบหน้าฉันผู้ดูแลทรัพย์สินของคุณมาลีเริ่มมองฉันด้วยความไม่ไว้วางใจแม้แต่ญาติห่างๆของคุณมาลีที่แทบไม่เคยโผล่หน้ามาหาเธอเลยก็กลับมาเพราะต้องการปกป้องทรัพย์สมบัติของเธอจากฉัน ฉันรู้สึกว่าทุกคนกำลังรอให้ฉันทำพลาดพวกเขากำลังเฝ้าดูฉันหวังว่าฉันจะเผยธาตุแท้ แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือฉันไม่รู้ว่าคุณมาลีคิดอย่างไร เธอเชื่อใจฉันหรือไม่ เธอเคยสงสัยในตัวฉันบ้างหรือเปล่า ฉันต้องการถามเธอโดยตรงแต่ฉันก็กลัวคำตอบฉันกลัวว่าเธออาจจะมีความลังเลในใจ ฉันกลัวว่าเธออาจจะสงสัยฉันเช่นกัน ความจริงที่ไม่มีใครเข้าใจ ฉันไม่เคยต้องการเงินทองฉันไม่เคยต้องการมรดกฉันเพียงต้องการทำให้เธอมีความสุข แต่ฉันจะทำอย่างไรในเมื่อทุกคนเชื่อในสิ่งตรงข้าม ทุกคืนฉันนั่งอยู่ตรงระเบียงมองออกไปยังเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงไฟฉันเคยเป็นแค่เด็กเร่ร่อนที่ไม่มีอะไรเลย และแม้วันนี้ฉันจะอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนเป็นคนที่ไม่มีที่ยืนอยู่ดี ฉันเพียงแค่ต้องการตอบแทนบุญคุณแต่มันผิดหรือ ฉันเคยเป็นเด็กข้างถนนที่ไม่มีอะไรเลยฉันไม่เคยต้องการสมบัติฉันเพียงต้องการตอบแทนบุญคุณแต่ดูเหมือนว่าโลกใบนี้ จะไม่มีพื้นที่ให้กับความกตัญญูที่บริสุทธิ์อีกต่อไป วันหนึ่งฉันเดินเข้าไปในห้องของคุณมาลีเพื่อนำชามซุปมาให้เธอแต่ฉันกลับพบว่าเธอนั่งนิ่งอยู่หน้าต่างแสงแดดยามบ่ายทอดลงมาบนใบหน้าของเธอเธอดูอ่อนล้ากว่าปกติฉันรู้ว่าเธอได้ยินเสียงซุบซิบของคนรอบข้างเช่นกัน เธอไม่ได้พูดอะไรและฉันเองก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกไป แต่ในใจของฉันเต็มไปด้วยคำถาม ป้าคิดอะไรอยู่ ป้าเชื่อใจผมจริงๆไหม วันที่ความไว้ใจถูกทดสอบ วันหนึ่งมีข่าวลือแพร่สะพัดออกไปว่าฉันกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมของคุณมาลีเพื่อให้ฉันได้รับมรดกทั้งหมด มันเป็นเรื่องโกหกโดยสิ้นเชิง แต่ใครจะเชื่อฉัน ข่าวลือแพร่ไปเร็วกว่าไฟลามทุ่งฉันกลายเป็นผู้ต้องสงสัยโดยอัตโนมัติ คนใช้เริ่มหลบหน้าฉันผู้ดูแลทรัพย์สินของคุณมาลีเริ่มมองฉันด้วยความไม่ไว้วางใจแม้แต่ญาติห่างๆของคุณมาลีที่แทบไม่เคยโผล่หน้ามาหาเธอเลยก็กลับมาเพราะต้องการปกป้องทรัพย์สมบัติของเธอจากฉัน ฉันรู้สึกว่าทุกคนกำลังรอให้ฉันทำพลาดพวกเขากำลังเฝ้าดูฉันหวังว่าฉันจะเผยธาตุแท้ แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือฉันไม่รู้ว่าคุณมาลีคิดอย่างไร เธอเชื่อใจฉันหรือไม่ เธอเคยสงสัยในตัวฉันบ้างหรือเปล่า ฉันต้องการถามเธอโดยตรงแต่ฉันก็กลัวคำตอบฉันกลัวว่าเธออาจจะมีความลังเลในใจ ฉันกลัวว่าเธออาจจะสงสัยฉันเช่นกัน ความจริงที่ไม่มีใครเข้าใจ ฉันไม่เคยต้องการเงินทองฉันไม่เคยต้องการมรดกฉันเพียงต้องการทำให้เธอมีความสุข แต่ฉันจะทำอย่างไรในเมื่อทุกคนเชื่อในสิ่งตรงข้าม ทุกคืนฉันนั่งอยู่ตรงระเบียงมองออกไปยังเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงไฟฉันเคยเป็นแค่เด็กเร่ร่อนที่ไม่มีอะไรเลย และแม้วันนี้ฉันจะอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนเป็นคนที่ไม่มีที่ยืนอยู่ดี ฉันเพียงแค่ต้องการตอบแทนบุญคุณแต่มันผิดหรือ บทที่ 4 จุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์และบททดสอบสุดท้ายของภพ ฉันคิดว่าฉันสามารถทนกับเสียงซุบซิบและคำครหาจากคนรอบข้างได้แต่ฉันคิดผิด ข่าวลือที่ว่าฉันแต่งงานเพื่อหวังมรดกของคุณมาลีแพร่กระจายไปเร็วกว่าที่ฉันคาดทุกอย่างเริ่มจากเสียงกระซิบในบ้านแล้วลามไปสู่สังคมภายนอกผู้คนที่เคยเฉยชาต่อชีวิตของฉันกลับเริ่มให้ความสนใจ ชายหนุ่มลึกลับที่แต่งงานกับเศรษฐีนีสูงวัย เพื่อฮุบสมบัติ จากเด็กข้างถนนสู่เจ้าของคฤหาสน์เขาทำได้อย่างไร เธอไว้ใจเขามากเกินไปหรือเปล่า ข่าวลือเหล่านี้รุนแรงขึ้นทุกวันยิ่งเวลาผ่านไปคุณมาลีก็ยิ่งถูกมองว่าเป็นหญิงชราที่ตกเป็นเหยื่อของเด็กหนุ่มที่หลอกลวงเธอ ฉันอยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจแต่ไม่มีใครต้องการฟัง และที่แย่ที่สุดฉันเองก็ไม่รู้ว่าคุณมาลีคิดอย่างไร เธอเงียบ เธอไม่ได้พูดถึงข่าวลือพวกนั้น และเธอไม่เคยถามฉันว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ และความเงียบของเธอนั่นเองที่ทำให้ฉันหวาดกลัวที่สุด วันที่ความไว้ใจสั่นคลอน วันหนึ่งฉันบังเอิญได้ยินบทสนทนาที่เปลี่ยนทุกอย่าง มันเกิดขึ้นในห้องทำงานของคุณมาลีฉันเดินผ่านมา โดยไม่ได้ตั้งใจ และได้ยินเสียงของเธอพูดกับใครบางคน ฉันควรทำอย่างไรดี เสียงของเธอสั่นเครือ ฉันไม่แน่ใจแล้ว ฉันหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนร่างทั้งร่างถูกตรึงไว้กับพื้น ไม่แน่ใจแล้ว งั้นเหรือ เธอกำลังสงสัยฉันอย่างนั้นหรือ ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันพยายามอดทน ฉันพยายามบอกตัวเองว่าความไว้วางใจของเธอคือสิ่งเดียวที่ฉันต้องการแต่วินาทีนี้ฉันเริ่มไม่แน่ใจอีกต่อไป ฉันยังเหลืออะไรในโลกนี้บ้างถ้าคุณมาลีเองก็ไม่เชื่อใจฉันแล้ว เธอเจ็บปวดฉันก็เจ็บปวด หลังจากวันนั้นความเงียบระหว่างฉันกับคุณมาลีก็หนักอึ้งขึ้น เธอยังคงเป็นคนเดิมใจดีและอ่อนโยน แต่ระหว่างเรามีบางสิ่งที่เปลี่ยนไป เธอไม่มองฉันแบบเดิมอีกต่อไป สายตาของเธอมีบางอย่างที่ฉันอ่านไม่ออกมันเหมือนความลังเลเหมือนเธออยากจะพูดบางอย่างแต่เลือกที่จะเก็บมันไว้ ฉันอยากถามเธอว่า ป้ายังเชื่อใจผมอยู่หรือเปล่า แต่ฉันไม่กล้าพอที่จะฟังคำตอบ เมื่อคำโกหกกลายเป็นความจริง คืนหนึ่งมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นฉันเดินไปเปิดประตูและพบว่ามันคือทนายความของคุณมาลี คุณภพผมมีเรื่องสำคัญต้องคุยด้วย ฉันนั่งลงที่โซฟาทนายยื่นซองเอกสารมาให้ฉันฉันเปิดมันออกและสิ่งที่เห็นทำให้ฉันแทบล้มทั้งยืน มันคือพินัยกรรมฉบับใหม่ พินัยกรรมที่ระบุว่าหากคุณมาลีเสียชีวิตฉันจะไม่ได้รับอะไรเลย คุณมาลีขอให้ผมแก้ไขพินัยกรรมเมื่อ3 วันก่อน ทนายผู้ช้า ฮ่าฮ่า3 วันก่อนมันเป็นวันที่ฉันได้ยินเธอพูดว่าฉันไม่แน่ใจแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากร่างฉันไม่ได้ต้องการเงินทองของเธอเลยแต่พินัยกรรมฉบับนี้ไม่ใช่เรื่องของมรดกมันเป็นเรื่องของความไว้วางใจ เธอเลือกที่จะเปลี่ยนพินัยกรรมนั่นหมายความว่า เธอเองก็ไม่เชื่อฉันอีกต่อไปแล้ว หัวใจที่แตกสลาย ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยหลังจากนั้นฉันเดินออกจากห้องปล่อยให้ทนายอยู่กับเอกสารของเขา ฉันเดินไปยังสวนหลังบ้านที่ที่ฉันกับคุณมาลีเคยนั่งคุยกันเสมอ ที่ที่เธอเคยเล่าเรื่องราวในอดีตของเธอให้ฉันฟัง ที่ที่เธอเคยบอกฉันว่าฉันเชื่อใจเธอ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้ว การตัดสินใจครั้งสุดท้าย ฉันตัดสินใจเก็บข้าวของของตัวเองในคืนนั้น ถ้าคุณมาลีเองก็ไม่เชื่อในตัวฉันแล้ว ฉันคงไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไป ฉันเขียนจดหมายสั้นๆไว้บนโต๊ะในห้องทำงานของเธอ ผมไม่เคยต้องการสมบัติของป้า ผมอยู่ที่นี่เพราะผมอยากตอบแทนบุญคุณ แต่ในเมื่อป้าเองก็ไม่เชื่อในตัวผมแล้ว ผมคงไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อ ขอบคุณที่เคยให้ชีวิตใหม่กับผมผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณของป้า ฉันเดินออกจากคฤหาสน์ไปโดยไม่หันกลับไปมอง และฉันไม่รู้เลยว่าคุณมาลีจะอ่านจดหมายนั้นด้วยน้ำตาที่ไหลริน บทที่ 5 จุดจบของความเข้าใจผิดและบทสรุปของความรักที่ไม่มีใครเข้าใจ ฉันออกจากคฤหาสน์ในคืนนั้นโดยไม่หันกลับไปมอง ลมยามดึกพัดแรงจนเสื้อเชิ้ตบางๆของฉันสะบัดไปตามสายลมแต่ฉันกลับรู้สึกว่างเปล่ายิ่งกว่าที่เคยฉันไม่มีแม้แต่จุดหมายปลายทางไม่มีที่ให้กลับไปไม่มีใครรออยู่ที่ไหนสักแห่ง ฉันเดินไปเรื่อยๆปล่อยให้ความเงียบกลืนกินตัวเอง ฉันควรจะรู้สึกโล่งใจที่ทุกอย่างจบลงฉันควรจะดีใจที่ฉันไม่ต้องทนอยู่ในบ้านหลังนั้นท่ามกลางสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและคำครหาของผู้คน แต่ทำไมหัวใจของฉันกลับหนักอึ้งราวกับถูกก้อนหินกดทับ ค่ำคืนที่เธอร้องไห้ ขณะที่ฉันเดินไปบนถนนเสียงของเธอผุดขึ้นมาในความคิด ฉันไม่แน่ใจแล้ว ฉันควรทำอย่างไรดี นั่นคือสิ่งที่ฉันได้ยินในวันนั้น วันที่ทำให้ฉันตัดสินใจจากมาวันที่ทำให้ฉันเชื่อว่าเธอเองก็สงสัยในตัวฉัน แต่ฉันไม่เคยรู้เลยว่าหลังจากที่ฉันจากมาในคืนนั้น คุณมาลีได้เดินเข้าไปในห้องทำงานของเธอและพบจดหมายที่ฉันทิ้งไว้ และเธอร้องไห้ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอปล่อยให้ตัวเองร้องไห้จนควบคุมไม่ได้ ความจริงที่ฉันไม่เคยได้ยิน ในช่วงเวลาที่ฉันเดินออกจากคฤหาสน์ในช่วงเวลาที่ฉันเชื่อว่าเธอสงสัยในตัวฉัน ความจริงกลับเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คุณมาลีไม่ได้เปลี่ยนพินัยกรรมเพราะเธอไม่เชื่อใจฉัน เธอเปลี่ยนมันเพราะเธอไม่อยากให้ฉันต้องถูกตราหน้าว่าเป็นเด็กหนุ่มที่แต่งงานเพื่อหวังสมบัติ เธอรู้ว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไรผู้คนก็จะยังสงสัยในตัวฉันอยู่ดีเธอรู้ว่า ถ้าเธอทิ้งมรดกให้ฉันพวกเขาจะไม่มีวันหยุดกล่าวหาและเธอไม่ต้องการให้ฉัน ต้องทนรับคำครหานั้น เธอจึงตัดสินใจว่าจะไม่ทิ้งอะไรไว้ให้ฉันเลย เพื่อให้ฉันได้ออกจากชีวิตของเธอไปอย่างคนบริสุทธิ์ เพื่อให้ฉันได้ใช้ชีวิตของตัวเองโดยไม่ต้องแบกรับมรดกที่มีแต่คนหมายปอง แต่เธอไม่เคยคิดเลยว่าการกระทำนั้นจะทำให้ฉันเข้าใจผิดและเลือกเดินจากเธอไป เธอออกตามหาฉัน หลังจากคืนนั้นคุณมาลีส่งคนออกตามหาฉัน เธอพยายามโทรหาฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ฉันปิดเครื่องฉันไม่ต้องการรับรู้อะไรอีกต่อไป ฉันเดินเตร็ดๆอยู่ในเมืองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนฉันไม่มีที่ไปไม่มีใครให้พึ่งพิงอีกต่อไป และในขณะที่ฉันกำลังหลงทางอยู่ในความมืดมิดของหัวใจ คุณมาลีก็กำลังหมดแรงลงเรื่อยๆเช่นกัน เมื่อทุกอย่างสายเกินไป ในที่สุดฉันก็ได้รับข่าว คุณมาลีถูกส่งเข้าโรงพยาบาลในเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ฉันจากไปร่างกายของเธออ่อนแอกว่าที่ฉันเคยคิดเธอซ่อนอาการป่วยไว้มาโดยตลอด ไม่เคยบอกฉัน ไม่เคยแสดงให้ฉันเห็น และฉันก็โง่เกินกว่าจะมองออก ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตพยายามตอบแทนบุญคุณของเธอ แต่เมื่อถึงเวลาที่เธอต้องการฉันมากที่สุด ฉันกลับหันหลังเดินจากมา ฉันรีบวิ่งไปที่โรงพยาบาลหัวใจของฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด ฉันอธิษฐาน ขอให้เธอยังอยู่ขอให้ฉันได้พูดกับเธออีกสักครั้งขอให้ฉันได้บอกความจริงกับเธอ แต่เมื่อฉันไปถึงห้องพักฟื้น ฉันก็พบว่ามันสายไปแล้ว บทสรุปของความรักที่ไม่มีใครเข้าใจ ฉันยืนอยู่ข้างเตียงมองใบหน้าที่สงบนิ่งของเธอ เธอดูเหมือนกำลังหลับฝันดี แต่ฉันรู้ว่าเธอจะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกแล้ว ฉันพยายามกลั้นน้ำตาแต่มันกลับไหลออกมา โดยไม่อาจควบคุมได้ ป้าครับ ผมขอโทษ ฉันไม่รู้ว่าเธอเคยสงสัยในตัวฉันจริง ๆ หรือไม่ฉัน ไม่รู้ว่าเธอเคยลังเลในความตั้งใจของฉันหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้แน่ชัดคือฉันรักเธอ ไม่ใช่ในแบบที่ชายหนุ่มรักหญิงสาวสิ่งสาว ไม่ใช่ในแบบที่คนทั่วไปเข้าใจแต่มันคือความรักที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันคือความรักของคนที่เคยช่วยชีวิตฉัน คนที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ฉัน คนที่ฉันอยากดูแล จนวันสุดท้ายของชีวิตเธอ แต่ฉันกลับทำมันพัง สิ่งที่เธอทิ้งไว้ให้ฉัน หลายวันต่อมา ฉันได้รับซองจดหมายฉบับหนึ่งจากทนายของเธอ มันเป็นจดหมายที่เธอเขียนไว้ก่อนที่เธอจะจากไป พบ ป้ารู้ว่าเธอเจ็บปวด ป้ารู้ว่าเธอสงสัยในตัวป้า ป้าอยากบอกเธอมาตลอดว่าป้าไม่เคยคิดว่าเธอเป็นแค่เด็กหนุ่มที่เข้ามาเพราะเงิน ป้ารู้ว่าเธอมีหัวใจที่ดีป้าเชื่อใจเธอเสมอ แต่ป้ากลัวว่าเธอจะต้องทนรับคำพูดของคนรอบข้างป้ากลัวว่าป้าจะเป็นภาระของเธอ ป้าเลยเลือกที่จะทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้อง แต่ป้าอาจจะลืมไปว่าความถูกต้องไม่ได้สำคัญไปกว่าความจริงของหัวใจ ถ้าป้าเลือกผิดป้าขอโทษ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นป้าก็ภูมิใจในตัวเธอเสมอ เธอไม่ต้องตอบแทนบุญคุณป้าอีกต่อไปแล้ว จงใช้ชีวิตของเธอและมีความสุขเถอะนะ พบ ฉันอ่านจดหมายนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าและน้ำตาของฉันก็ไหลไม่หยุด มันไม่มีประโยชน์อีกแล้ว เธอจากไปแล้ว ฉันไม่มีโอกาสแก้ไขอะไรอีกต่อไป แต่ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้จากไปจริง ฮ่าฮ่า เพราะเธอจะยังคงอยู่ในหัวใจของฉันตลอดไป จบบริบูรณ์